สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูคอกวัวนะครับผม ว่างเว้นจาก การทำเกษตรครับ ปลูกข้าวโพดก็มา ลองมาเลี้ยงวัวครับ ทำคอกเสร็จแล้วครับผม วันนี้ก็วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมครับผม จะปีใหม่แล้วครับ ก็ไปซื้อวัวมาเมื่อวานนี้ครับ มาสามตัว ซื้อเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็อยากจะลองเลี้ยงดูครับ ไม่เคยเลี้ยงเลยนะครับเนี่ย ก็ทำคอกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ว่างจากการทำข้าวโพดทำอะไรก็เลยมาลองเลี้ยงวัวครับผม ที่สวนมะขามหลังบ้านนะครับ ทำคอกกั้นไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทำคอกกั้นเสร็จก็เลยลอง เอามาเลี้ยงดูสักสามตัวก่อนครับผม วัว วัวยังเล็กอยู่นะครับ เลยทดลองเอามาเลี้ยงดูสักนิดนึงครับว่าจะเป็นยังไงมั่ง รอหยอดข้าวโพดรอทำข้าวโพดต่อครับผม จะได้ไม่ว่างครับ เนี่ยคอกวัวก็ สร้างแบบบ้านๆแล้วครับเนี่ย ถ้าใครมีข้อเสนอแนะแนะนำในการเลี้ยงวัวก็ ช่วยบอกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่มากเลยครับผม ขอบคุณครับ